ละครเสียงเรื่อง ที่อาถรรพ์สยองขวัญ
เฮ้ย แก นี่เราก็หาบ้านพักกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ย นี่มันก็บ่ายมากแล้วด้วยอ่ะ เกือบจะทั้งวันแล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าถึงตอนเย็นเนี่ย ก็เกือบจะเต็มวันเต็มทีแล้วนะ ถ้าผ่านพ้นคืนนี้ไปก็วันหนึ่งพอดีอ่ะ ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้วอะไปที่ไหนก็ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างอะจะทำยังไงดีวะ
เอ เราว่ายังไงก็หาบ้านพักไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยแกดูนั่นสิ เหมือนมีใครกวาดลานหน้าบ้านที่พื้นอ่ะ เหมือนมีบ้านหลังนึงอ่ะแก
เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถามเขากันเลยดีกว่าเนาะว่าบ้านหลังที่เขากำลังยืนกวาดอยู่นั่นน่ะเขาเปิดให้เช่าหรือว่าเป็นบ้านของเขาเอง
อ้าวนางหนู เอ็งมาทำอะไรที่นี่ล่ะ นี่มันใกล้จะเย็นแล้วนะ ยังไม่กลับบ้านอีกหรือ
อ๋อ คือพวกหนูมาหาบ้านเช่ากันนะคะป้า ป้าพอจะมีบ้านให้เช่าบ้างไหมคะ หรือว่าพอรู้จักเจ้าของบ้านที่เขาว่างพอที่จะให้เช่าได้บ้างหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะป้า ไม่ทราบว่าป้า พอจะมีหรือเปล่าคะ
อ๋อ จะมาหาบ้านเหรอ ไอ้มีนะมันมี แล้วว่าแต่ว่า กลัวผีกันไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปอยู่มาแล้วกลัวผีนะ ไม่รับรอง
โอ้ยป้า หนูไม่กลัวหรอกค่ะ ถ้าหนูเจอผีนะ หนูจะขอรางวัลเลขท้ายสามตัว แล้วหนูก็จะไม่กลัวผีด้วย
เฮ้ย นี่ อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
อ่ะ อ่ะ ไงว่าพวกเองไม่กลัว ถ้าอย่างนั้นก็ตามป้ามา
ขอบคุณนะคะป้า เออแล้วที่นี่มันไม่มีผีแน่ใช่ไหมคะ
เอ้ย ไอ้มีนะมันมี แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเขา เขาก็ไม่ทำอะไรเราหรอก เอานี่กุญแจ อยู่กันไปก่อนนะ เออ ป้ายังไม่เก็บตังค์ตอนนี้หรอก อยู่ได้ก็อยู่ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ป้าไปก่อนนะ
โอเคโอเคป้า เฮ้ยกลัวอะไรไม่ค่อยเรื่องเลยน่ะ ไร้สาระจริงๆเลยป้าน่ะ
4 วันต่อมา
เฮ้ย นิน เออ ใครเดินตามหลังเรามา เราได้ยินเสียงอ่ะ
โอ้ยใครเดินตามที่ไหนเล่า ไม่เห็นมีเลย แกน่ะตาฝาดหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ตาฝาดนะ ฉันได้ยิน ฉันยังไม่ทันได้หันไปมองน่ะ
ไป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  เลอะเทอะใหญ่ละ รีบเดินดีกว่า ฉันว่าเธอตาฝาดละมั้ง หูฝาดด้วย ฉันก็มองไปก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะนี่ไปไปไปรีบเดินกันเถอะอย่ามัวแต่ไร้สาระมากเลย
เออเออเออ ไม่ฝาดก็ไม่ฝาด เฮ้ย เธอนี่น่า แต่ว่าเมื่อกี้เราได้ยินจริงๆนี่นา เราไม่ได้หูฝาดซะด้วยสิ เพราะว่าเราตั้งใจฟังก่อนที่เราจะบอกยายนินซะอีกนะ เอาเถอะ ไม่เป็นไร ก็ปล่อยผ่านไปสักครั้งหนึ่งก็ได้ เผื่อมันคงไม่มีอะไรจริงๆแหละ อุ้ย วันนี้เราต้องทำโอทีซะด้วยสิ ตายละ เพิ่งมานึกออกตอนนี้ แต่ไม่เป็นไร ยังส่งข้อความไปถามยายนินทัน เดี๋ยวถามมันก่อนว่ามันอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะรอเราเก้อ แต่คนอย่างมันเนี่ย ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว เป็นคนที่ กล้าแล้วก็เข้มแข็งในเรื่องของ ผีมากกว่าเราซะด้วยสิ ดีแล้วที่เป็นเราที่ต้องอยู่ทำโอทีไม่ใช่มัน ถ้าเกิดว่าเป็นมันนะ เราก็ต้องอยู่ที่บ้านคนเดียว แล้วถ้าเกิดว่าเสียงที่เราได้ยินตอนมาพักที่บ้านหลังเนี้ย มันมาหาเราอีกอะ ก็แย่เลยสิ ดีแล้วล่ะที่เป็นเราอะเดี๋ยวส่งข้อความไปถามมันก่อนดีกว่า ยายนิน วันนี้ ฉันมีทำโอทีนะ เธออยู่คนเดียวได้หรือเปล่า
ฉันอยู่คนเดียวได้ ว่าแต่เธอมีงานโอพีในเย็นนี้ใช่ไหม
ใช่ ฉันมีงานโอทีเย็นวันนี้
โอเค ไม่ต้องห่วงฉันนะ เดี๋ยวฉันน่ะอยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไรนะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยอ่ะ เฮ้ยทำยังไงดีนะ ดูทีวี ก็ไม่รู้จะดูอะไรอ่ะ หลับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ยายไข่มุกกลับมาก็คงจะ เห็นเองแหละ เฮ้ย นั่นใครวะ เงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ย ใคร ฉันถามว่าใคร ใคร ฉันถามว่าใคร
นี่ไง ไม่กลัวผีไม่ใช่หรอ อยากเจอฉันมากไม่ใช่หรือไง ฉันก็มาให้เธอเจอแล้วไง ไม่กลัวผีไม่ใช่หรอ ไม่กลัวผี ฉันก็อยู่นี่ไง
อย่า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 เข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่ากลัวแล้ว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 
เฮ้ยมาถึงบ้านสักที นี่มันก็ดึกมากแล้วนะเนี่ย ป่านนี้ยายนินจะหลับไปหรือยังนะ
อย่าอย่าฉันกลัวแล้ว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 
นี่นี่นี่ยายนิน เธอเป็นอะไร นี่ฉันเองนะ เธอกลัวอะไร นี่ฉันเอง
ผีผีหลอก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  ผีหลอก
ผีหลอกที่ไหน นี่แกเจอผีมาเหรอ
ใช่ แก กับ วันนั้นที่ฉันไปท้าทายผีเวลานั้นน่ะ ฉันต้องเจอดีในวันนี้ไงไข่มุกโอ้ย น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
ก็ไหนว่าไม่กลัวไงล่ะ อยากท้าทายดีนัก ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เลยว่ามันมีจริงหรือไม่ ก็ไหนว่าไม่กลัว ตอนแรกไหนบอกว่าถ้ามาจะขอเลขเด็ดสักสองสามตัวยังไงล่ะ
ตอนนี้ฉันก็มาแล้วไง ไม่ขอเลขเด็ดสักสองสามตัวหรอ ฮะ ไม่ขอเลขเด็ดล่ะ เผื่อฉันจะให้สักตัวสองตัวไงล่ะ
ว้ายมาแล้วว้ายมาแล้วไข่มุก ไม่ขอแล้วจ้าฉันจะไม่กลัวเลยเห็นว่าฉันจะไม่ขอแล้วจ้ากลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
เราสังเกตดูจากลักษณะท่าทางหวาดกลัวของยายนิน ที่ยายนินมันแสดงขึ้นมา ทำให้เรารู้ได้เลยว่า เรื่องที่มันเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง สงสัยผีที่มาหลอกยายนินเนี่ยคงไม่ลดลาวาศอกให้ยายนินง่ายๆแน่ๆ แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยนะ เราก็นึกสมน้ำหน้ามันอยู่ อยากปากดีท้าทายเขาดีนัก ท้าทายเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เราน่ะรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนที่มาอยู่บ้านหลังนี้แต่แรกแล้ว ตั้งแต่เริ่มเดินเข้ามาที่มีเสียงคนเดินตาม แต่บอกมันมันก็ไม่เชื่อเรา วันนี้ได้เจอกับตัวเองบ้างแล้ว มันจะได้รู้ซะบ้าง ว่าของพวกเนี้ยมันไม่ควรท้าทาย แต่ว่าอีกใจหนึ่งเราก็สงสารเพื่อน ที่จะต้องมานั่งหวาดกลัวอะไรแบบนี้ เราจะลองขอโทษเขาดูเอง จะขอโทษแทนยายนินเอง ดูซิว่าเขาจะยอมให้อภัยกับสิ่งที่ยายนินเพื่อนของเราทำบ้างหรือเปล่า หวังว่าเขาก็คงจะให้อภัยบ้างละนะ โถ คุณผีเจ้าขา ได้โปรดให้อภัยกับเพื่อนของหนูด้วยเถอะนะคะ เขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาคิดว่า เรื่องแบบนี้มันไม่มีอยู่จริง ถ้าเกิดว่าเพื่อนหนูพูดอะไรที่ล่วงเกินท่าน มากไป หนูก็ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ แล้วหนูขอสัญญาว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนหนู เขา หันมาเชื่อเรื่องพวกนี้บ้าง หนูจะให้เขามาขอขมาท่าน นะคะ ได้โปรดท่านยอมยกโทษให้กับเพื่อนของหนูด้วยเถอะนะคะ
เธอไม่ต้องมาขอโทษแทนเพื่อนของเธอเลย ฉันขอตอบคำเดียวเลยว่า ไม่ ในเมื่อเพื่อนของเธอ เขาอยากลบหลู่ฉันดีนัก ฉัน ก็ไม่มีวันที่จะให้อภัยเพื่อนของเธอเด็ดขาด ไม่มีวัน ฉันไม่มีวันให้อภัยเพื่อนของเธอ ฉันขอบอกเลยว่า ไม่ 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 ไม่
เอาละสิ เราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ผีที่มาเอาเรื่องยายนินไม่ยอมลดลาวาศอกให้อย่างที่เรานึกไว้จริงๆด้วย โอ้ยยายนี่นี่ทำเรื่องใหญ่ตลอดเลย ท้าอะไรไม่ท้าไปท้าผีปะโถเอ้ย เห็นที เราจะต้องให้ยายนินหาย แล้วก็มาขอขมาเองแล้วแหละ หรือไม่ก็ต้องให้มันมาขอขมาทั้งๆที่มันยังเป็นอย่างนี้ยังหวาดกลัวอย่างนี้อยู่นั่นแหละ แต่อีกอย่างหนึ่งคือ เราก็ต้องถามเขาก่อนอีกแหละ ว่าเขาต้องการอะไร ไม่เข้าท่าเลยยายนิน หวังว่ามันหายไปเนี่ย <laughs> มันคงจะเป็นผู้หญิงที่แบบหวาดกลัวแล้วก็อ่อนไหวขึ้นแยะเลยแหละ กับบทเรียนครั้งเนี้ยที่มันเจอ <laughs> ตลกจริงๆ แล้วท่านจะให้พวกเราทำอะไรหรือคะ จะให้ฉันหรือว่าเพื่อนของฉันทำอะไร ท่านถึงจะยอมยกโทษให้
ฉันต้องการให้เพื่อนของเธอมาขอขมาฉันด้วยตัวของเขาเอง ไม่ใช่จะให้คนอื่นมาขอขมาให้ ฉันบอกเลย ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้หรอกนะ จะต้องให้นินมาขอขมาฉันด้วยตัวของเขาเอง ใครที่เป็นคนทำคนนั้นก็ต้องมาเป็นคนขอขมาฉันด้วยตัวของเขาเอง ฉันต้องการแค่นี้แหละไข่มุก
ได้ค่ะท่าน เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนหนูมันหายสติหลุดก่อน หนูจะให้เขาขอขมาท่านเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เขาจัดเตรียมของทุกอย่างมาไหว้ขอขมาท่านนะคะ
ได้ แล้วก็บอกให้เพื่อนของเธอพูดจาดีๆกับฉันด้วยล่ะ แล้วทีหลังก็อย่าไปทำแบบนี้กับผีตนอื่นล่ะ นี่โชคดีที่มีเธอมาขอให้เพื่อนของเธอมาขอขมาฉัน ถ้าเป็นผีตนอื่นเขาไม่ให้ขึ้นมา เพื่อนของเธออาจจะโดนหักคอตายก็ได้จำไว้นะไข่มุก ไปบอกเพื่อนของเธอตามนี้ด้วยล่ะ
อย่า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 กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วอย่าอย่า
นี่ยายนิน เธอไม่ต้องกลัวแล้ว นี่มันเช้าแล้วนะ ตื่นตื่นตื่น ตั้งสติหน่อยสิ
เออเช้าแล้วเหรอโอ้ยอะไรก็หลังกลัวตั้งนานน่ะแล้วเนี่ยจะให้ฉันไปขอขมาจริงๆเหรอแล้วจะต้องไปขอขมาที่ไหนล่ะ
ก็ขอขมาที่นี่แหละน่า เดี๋ยวเราอ่ะออกไปซื้อของที่จะเอามาไว้ใช้สำหรับการขอขมา แล้วก็กลับมาขอขมากันที่นี่ นะ แกจะได้ไม่ต้อง เจอเขาออกมาตามราวีอะไรแบบนี้อีก แล้วก็อย่าทำอะไรที่มัน ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกล่ะ ถ้าเกิดยังไม่เข็ดกับเหตุการณ์เนี้ยนะ ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ถ้าเกิดว่าแกโดนอีกแล้วครั้งนี้เขาไม่ยอม เขาจะเอาถึงตาย ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ นึกซะว่าครั้งนี้อ่ะเขายังดีที่ให้อภัยนะ เพราะถือว่าเป็นครั้งแรก อย่าทำแบบนี้อีกแล้วกัน ไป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 อาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวจะได้ออกไปซื้อของกัน
จ้าเพื่อน ทีหลังจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะ ขอบใจนะ ขอโทษด้วยที่ไม่เชื่อฟังแก
อ้าว นางหนู นี่มันนางหนูคนเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย เอ แล้วทำไมแม่หนูคนเนี้ย ถึงได้ดู ทำไมเส้นผมตั้งชี้เดอย่างนั้นอ่ะ เป็นอะไรมาแม่หนูคนเนี้ย
คือว่าเพื่อนหนูอ่ะเขาอ่ะดันปากดีไปท้าทายผีจนเจอดีนะคะป้า ก็เลยต้องพากันไปซื้อของเพื่อที่จะกลับมาขอขมาผีที่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ยค่ะ ป้าคะ แล้วสรุปว่าที่บ้านหลังเนี้ยมันมีผีหรือเปล่าคะป้า ป้าช่วยบอกพวกหนูหน่อยเถอะนะคะ
นั่นไง ป้าว่าแล้ว นึกแล้วไม่มีผิด เมื่อคืนป้าฝันอยู่ ลูกสาวป้าน่ะเขามาเข้าฝันว่า มีคนมาท้าทายเขา เขาก็เลยจัดการสักหน่อย ป้าก็เลยบอกไปแล้วล่ะ เอ้ยแม่หนูเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟังก็ได้นะ คือเมื่อ2 ปีที่แล้ว ลูกสาวป้าเขาทะเลาะกับแฟน แล้วเขาก็เลยตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตาย วิญญาณของเขาก็คงไม่ไปไหน เพราะว่าเขารักที่นี่มาก พ่อของเขาสร้างเองมากับมือ ไอ้ป้าก็ประกาศขายก็ไม่มีคนซื้อ เพราะว่าทุกคนเขาก็พากันกลัวกันหมดน่ะ จนกระทั่งมาเจอหนูสองคนนั่นแหละ ป้าก็เลยไม่ขาย เฮ้ยอะ แล้วเนี่ย จะไปซื้อของมาขอขมาใช่ไหม ดีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยว ไปจุดธูปที่ ศาลที่ตั้งอยู่หลังบ้านนะนะ เดี๋ยวป้าพาไป ไปซื้อของให้เสร็จก่อน
ขอบคุณมากนะคะคุณป้า โอ้ วิญญาณผีที่มาหลอกเพื่อนของหนู ที่แท้ก็คือลูกสาวคุณป้านี่เอง หนูก็เพิ่งรู้ว่าคุณป้ามีลูกสาวด้วย ก็นึกว่าจะเป็นวิญญาณของคนอื่น ที่มาเสียชีวิตอยู่ที่นี่ ค่ะคุณป้า หนูก็จะไปซื้อของมาขอขมาเขา แล้วพวกหนูก็จะทำบุญให้เขาตลอด ตลอดเวลาทุกวันที่อยู่บ้านหลังนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ขอขมาแล้วนะ เธอก็จัดวางของให้เรียบร้อย แล้วอะไรที่ต้องเอามาถือใส่มือแล้วพนมไว้เนี่ย ก็เอามาให้เรียบร้อย แล้วเธอก็ตั้งจิตอธิษฐานขอขมาเขาซะนะ
ข้าแต่ดวงวิญญาณที่สิงสถิตในณที่นี้ ลูกช้างมาขอขมา ที่ได้เล่นกวนท่าน และได้ท้าทายท่าน ลูกช้างขอขมา และขอให้ดวงวิญญาณตนนั้นได้โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกช้างด้วยนะเจ้าค่ะ
ในคืนของวันเดียวกัน
ดีแล้วนินที่มาขอขมาฉัน ทำผิดก็รู้จักรับผิด ดีแล้วที่เธอไม่ปล่อยปละละเลย ที่เธอกลับมาขอขมาฉัน คราวหลังก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกล่ะ นี่โชคดีที่เป็นฉัน ถ้าเป็นผีตนอื่น ท้าทายเขา ถ้าเขาไม่ให้อภัยเธอ เธออาจจะไม่โชคดีแบบครั้งนี้ก็ได้นะ จำไว้นะนิน